สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา 5451 ตัวใหม่นะครับ เป็น สายพันธุ์ยอดนิยมจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตดีเมล็ดยาวนะครับ ที่ ต้อมเคยทำคลิปไปทุกครั้งว่า 5451 เนี่ย ในฤดูกาลเนี่ยก็คือทำได้ทุกฤดูนะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ ดกครับ ดกแล้วก็ เมล็ดใหญ่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกที่นะครับ ไม่ใช่ว่างามแค่ตรงนี้เนาะงามทั้งแปลงเลย สำหรับแปลงตรงนี้นะครับ เมล็ดใหญ่ นี่ครับ เริ่มก้มแล้วครับ เข้าแป้งนี่ครับนี่เห็นไหม นี่ครับ5451ตัวใหม่นะครับ เป็นสายพันธุ์ข้าวที่ต้อมมองนะครับโอ้โหน่าทำมากๆนะครับ ในฤดูกาลนี่ฤดูกาลนี้ทำได้นะครับ แต่ที่จริงอ่ะเขาทำได้ทุกฤดูอยู่แล้ว พวกข้าว ตระกูลที่ว่าเป็นข้าวเบอร์อย่างตัวนี้อย่างถ้าตัวเนี้ย ต้องมองว่าเม็ดใหญ่กว่าตัวเก่านะครับ เม็ดใหญ่กว่า เนี่ยครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ5451เนี่ยเขาจะต้านทานเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อราด้วย นะครับ ต้นสูงนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะล้มง่ายนะข้าวล้มยากมากนะครับ คือแปลงตรงเนี้ยที่ต้อมมาดูเนี่ย พอเห็นว่าสวยก็เลยเข้ามาดูนะครับ ว่าเอาข้าวเขา สวยจริงครับ นี่ ครับ นี่เดี๋ยวมันดูรวง ตอนนี้ปล่อยน้ำทิ้งแล้ว นะครับ ข้าวเริ่มก้มนี่ก็เริ่มปล่อยน้ำได้นะครับ สองฝั่ง เป็นข้าวพันธุ์เลยครับ ก็ คือตอนนี้ ที่ต้อมดูนะครับ เป็นพันธุ์ที่ ทำกันเยอะนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ ตัวใหม่นะครับ แตกกอนี่เขาแตกกอดีมากเลย นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ เรื่องแตกกอเรื่องที่ว่าข้าวจะล้มไหมนะครับ มีความต้านทานขนาดไหนนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ5451นะครับ เหมือนกันทั้งแปลงครับนี่ ครับ นี่ เห็นไหม เป็นสายพันธุ์ข้าวที่มันทำได้ทุกฤดูเนาะในแถวบ้านต้อมนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันทำได้ทั่ว คือสายพันธุ์ข้าวเนี่ยอยู่ที่การดูแลเลย อยู่ที่การดูแลทุกพันธุ์นะครับ ว่าจะดีจะ รวงขนาดไหนนะครับ แต่ ฤดูกาลนี้ขาดไม่ได้เลย5451นะครับ ก็พี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจพันธุ์ข้าวนะครับ สนใจพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อนะครับ สอบถามทางข้อความต้อมได้เลยนะครับ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ จะได้พันธุ์ข้าวที่ต้อมถ่ายนี่เลย นะครับ เป็นแปลงที่ว่า เขาเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ทุกแปลงเลยที่ พันธุ์ข้าวออกจากลุงไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะ มีปนไหมมีความต้านทานขนาดไหนคือเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ต้อมมองนะครับ ต้อมเอาของลุงมาใช้ตลอด แล้วให้ผลผลิตเนี่ยคือต่อรุ่นต่อรุ่นมาเนี่ยดี นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่จะแนะนำนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ 0994199366 0994199366